สวัสดีครับทุกคนพบกับผมฮิวโก้ในช่อง Hugo Jaruwat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหายอดฮิตในเกม GUNFIRE HERO ที่ขึ้นว่า Invalid username and password หรือ Please check your connection and try again สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับต้องแยกเป็น 2 ปัจจัยก่อนนะครับ ปัจจัยที่1เนี่ยก็คือตัวเกมมีผู้เล่นที่หนาแน่นและแย่งกันล็อกอินจน Server ล่มนะครับ และบางทีเกมก็ได้ปิด Server เพื่อทำการ maintenance นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คสถานะของตัว Server ได้ที่เพจ Step Hero Thailand ก่อนนะครับว่าตัวเกมขณะนี้สามารถเข้าได้อยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็สามารถเข้าไปเช็คใน Telegram ของเกมโดยตรงนะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ ปัจจัยที่2นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งจะทำการสมัครนะครับ ให้คุณคิดไปเลยว่ามันอาจจะเกิดปัญหาจากเว็บสมัครล่ม หรือคุณอาจจะพลาดขั้นตอนการสมัครในบางส่วนไปนะฮะ ผมจะสาธิตการแก้ไขและตัวอย่างที่หลายคนใน YouTube แนะนำมาให้ใช้นะครับ ซึ่งในอนาคตผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าวิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าวิดีโอนี้ผมอัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคมนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยให้คุณลองเปิด MetaMask ของคุณนะครับ และมองหาจุด 3 จุดตรงหัวมุมนี้นะ ในกรณีที่คุณใช้ PC นะครับในการสมัคร และเลือกตัวที่ 3 ครับ Connect Site นะฮะ ถ้าเห็นอะไรที่เกี่ยวกับ Step Hero นี่ให้ Disconnect ไปให้หมดนะครับ หรือกดตรงรูปถังขยะนี้ให้หมดนะครับ จากนั้นกลับไปที่เว็บไซต์ Step Hero และ Connect Wallet กับ MetaMask อีกทีนะครับ ถ้าคุณใช้มือถือก็ในการสมัครก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ ไม่ต้องสนใจมัน ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่ Connect Wallet แล้วเนี่ย มันจะให้เราสมัครและยืนยันอีเมลนะครับ ในส่วนของยืนยันอีเมลเนี่ย หลายคนมีปัญหาว่าอีเมลไม่ส่งไปหรือหาไม่เจอ ซึ่งปกติมันก็จะอยู่ใน Inbox นะครับ มันมักจะถูกส่งไปอยู่ใน Junk Mail ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ายังหาแล้วไม่มีอีกเนี่ย ผมแนะนำว่าคงต้องใช้อีเมลใหม่แล้วครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เมื่อคุณนำรหัสยืนยันมาใส่เรียบร้อยเนี่ย มันจะขึ้นหน้า congratulation ในหน้านี้สำคัญมากนะครับ ห้ามกด got it เด็ดขาด ให้กด back หรือไม่ก็ทิ้งหน้าจอไว้นะครับ แล้วเข้าเกมกรอก username password ทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณทำตามที่บอกแล้วยังไม่ได้ยังไง หรือติดปัญหาอะไร เพื่อนๆก็สามารถสอบถามแอดมินใน Telegram นะครับ ก็จะมีคนคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ทาง Channel ต่างๆของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ